สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับ วันนี้นัดมีรถ SUV สวยๆ อีกหนึ่งคันนะครับ มารีวิวให้ลูกค้าชมกันวันนี้เลยนะครับ เป็นรถคันด้านหน้านี้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถ Ford Everest รุ่น 2.0 Trend ปี 2019 เลยนะครับ รถใช้งานมาน้อยมากๆนะครับ ลูกค้าวิ่งมาเพียง 46,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แถมรับประกันศูนย์ถึงปี 2022 เลยนะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อคันนี้ไปนะครับ คุ้มยังไงนะครับ นัดบอกไว้ได้เลยนะครับ จากราคารถใหม่ป้ายแดงในวันนั้นนะครับ ออกห้างมาถึง 1,299,000 บาทนะครับ กับราคาพิเศษในวันนี้นะครับ นัดขายถูกๆเพียง 799,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปนะครับ ประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วนะครับ ถึง 500,000 บาทเลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับของคันนี้นะครับ เริ่มต้นดาวน์ที่0 บาทนะครับ ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับ แถมฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีเลยนะครับ ผ่อนได้สูงสุด 84 เดือนไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ซื้อรถกับนัดนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับสำหรับรถคันนี้เรามีใบรับประกันการตรวจสภาพ จากบริษัทตรวจสภาพ One2Car เลยนะครับ การันตีว่ารถคันด้านหน้านี้นะครับ รถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัดจะพาชมนะครับออปชั่นของเจ้าคันนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยครับ มาดูกันนะครับว่า Ford Everest 2.0 Trend คันนี้มีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ด้านกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าแต่งนะครับ พร้อมโลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะครับ ให้ดูดุดันสวยงามนะครับ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ รุ่นนี้ ระบบไฟหน้าที่ได้มาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด 17 นิ้วนะครับ ดิสเบรก 4 ล้อระบบเบรก ABS เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ด้านกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวกระจกปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้าเลยนะครับ รุ่นนี้ มือเปิดประตูทั้ง 4 ด้านนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ด้านล่างก็จะตกแต่งนะครับ ด้วยบันไดนะครับ ซ้ายขวานะครับ บันไดสีดำเลยนะครับ ดูแบบละเอียดกันไปเลยนะครับ วันนี้ ด้านไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ รุ่นนี้มีไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับ ระบบเซ็นเซอร์นะครับกะระยะขนาดถอย 4 ตำแหน่งเลยนะครับ มาพร้อมกล้องหลังนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มีกล้องถอยหลังมาด้วยนะครับ รุ่นนี้ ด้านฝาท้ายนะครับ ก็จะมีโลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ พร้อมคำว่า Everest นะครับ ด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูออปชันด้านในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สภาพสวยนะครับคันนี้ซื้อไปคุ้มจริงๆนะครับ นัดบอกไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับออปชันด้านในกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรมานะครับ ภายในนะครับคันนี้นะครับออกเป็นโทนสีดำเลยนะครับเป็นเบาะหนังแท้สีดำนะครับรุ่นนี้ ระบบถุงลมนะครับแอร์แบ็กที่ได้มานะครับถุงลมนิรภัยถึง7ใบเลยนะครับรุ่นนี้ ภายในกว้างนะครับเบาะด้านหลังพับได้นะครับเบาะแถวกลางพับได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มี สัมภาระเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านฝั่งคนขับกันบ้างนะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ ตามนัดมาเลยครับ รุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับแบบอัจฉริยะนะครับมาพร้อมปุ่ม push start นะครับสตาร์ทแบบ engine เลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ภายในกว้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านออปชันกันนะครับว่าเครื่องเสียงที่ได้มามีอะไรกันบ้างนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆเลยครับ ด้านพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัย power นะครับแบบผ่อนแรงด้วยไฟฟ้านะครับซึ่งเบามากๆนะครับ พร้อม multifunction นะครับรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะครับแล้วก็ปุ่มกดเสียงได้เลยนะครับสั่งการเสียงด้วยภาษาไทยนะครับรุ่นนี้ ส่วนเลขไมล์นะครับคันนี้อยู่ที่ 46,636 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแถมรับประกันศูนย์ถึงปี 2022 เลยนะครับคันนี้ ส่วนเครื่องเล่นนะครับที่ได้มาเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะครับ จอสีทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะครับมาพร้อมบลูทูธนะครับวิทยุ CD MP3 AUX USB นะครับพร้อมกล้องหลังนะครับขนาดถอยนะครับ โชว์ตรงหน้าจอได้เลยนะครับขนาดใหญ่นะครับมองเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับ อีกอย่างนะครับรุ่นนี้นะครับรองรับ Apple CarPlay เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแอร์นะครับเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับปรับ อุณหภูมิแยกทิศทางนะครับซ้ายขวาได้เลยนะครับนี่ฝั่งซ้ายนะครับนี่ฝั่งขวานะครับ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ10 สปีดเลยนะครับพร้อม เปลี่ยนเกียร์ตรงหัวเกียร์ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ออปชั่นด้านในก็หรูหราเหมือนกันนะครับสำหรับ Ford Everest 2.0 Trend นะครับ ส่วนประตูคู่หน้านะครับ มีปุ่มกดปลดล็อกล็อกรถนะครับประตูหลังก็มีนะครับรุ่นนี้มีทั้ง4บานเลยนะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกฝั่งคนขับเป็นแบบกดขึ้นลงแบบออโต้นะครับนี่เลยนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาดูนะครับว่าคันนี้พับเบาะได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สัมภาระเยอะๆนะครับ เบาะรุ่นนี้นะครับแถวกลางแล้วก็แถวหลังนะครับพับได้นะครับ เดี๋ยวนัดพับให้ดูนะครับ ก็จะพับได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ Ford Everest นะครับ ซึ่งจุของได้เยอะมากๆนะครับ ดูกันแบบชัดๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ลูกค้า สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ ให้แรงม้ามาถึง 180 ม้าเลยนะครับ ลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ โทรเข้ามาเบอร์ที่ผมให้ไปด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่หารถรุ่นนี้อยู่นะครับ หรือว่าสนใจรถคันนี้นะครับ โทรเข้ามาเลยครับที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ที่นี่เราเปิดบริการทุกวันนะครับสำหรับ EP นี้ก่อนจากกันไปนะครับ นัดฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถเข้าใหม่ของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ในช่องทาง YouTube นะครับ 5 Home Car ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 สำหรับ EP นี้นะครับ นัดลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ